ป้ายเตือนเด็ก 5 ขวบสูญเสียสายตาทั้งสองตามากลับจากความผิดพลาดของปู่ย่าคือสัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม ตัวอย่างนี้บอกให้เห็นถึงความรุนแรงของผลกระทบจากการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์กับเด็กเล็ก ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะสายตาสั้นรุนแรงในเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่เรื่องนี้มีทั้งข้อถกเถียงและคำถามที่ควรพิจารณาว่าเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ แล้วเป็นตัวช่วยหรือตัวทำลายต่อสุขภาพสายตาของเด็ก ลองมาดูกัน ในเมืองเหอหนานประเทศจีนมีครอบครัวหนึ่งพบว่าลูกชายวัย 5 ขวบชอบมองหน้าจอโทรศัพท์มือถือและโทรทัศน์ตลอดเวลาจนกระทั่งพาไปตรวจสายตาแพทย์พบว่าลูกมีภาวะสายตาสั้นถึง 1,000 หมอก่อนวัยเรียน ซึ่งเทียบเท่าคนผู้ใหญ่ที่มีโรคสายตาสั้นรุนแรงที่แท้จริงแล้วปู่ย่าที่ช่วยดูแลลูกกลับใช้โทรศัพท์เป็นพี่เลี้ยงอัตโนมัติ ทุกครั้งที่หลานร้องไห้งอแงจนกลายเป็นการใช้ 3C มือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเป็นอาชีพแทนการเลี้ยงดู 3C คืออะไร 3C หมายถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 3 ประเภทหลักได้แก่ 1. คอมพิวเตอร์และแท็บเล็ต 2. อุปกรณ์สื่อสารเช่นโทรศัพท์มือถือ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับบันเทิงเช่นโทรทัศน์เกมคอนโซลและอื่นๆ แม้จะมีประโยชน์ในการเรียนรู้ แต่การใช้มากเกินไปในวัยเด็กสามารถทำลายระบบประสาทตาได้โดยไม่รู้ตัว ปู่ย่าใช้โทรศัพท์เป็นพี่เลี้ยงอัตโนมัติสร้างผลกระทบอย่างไร ตามรายงานจากสื่อจีนและไต้หวันพ่อแม่ทำงานหนักจึงมอบลูกให้ปู่ย่าดูแล แต่ปู่ย่าไม่รู้จักควบคุมการใช้สมาร์ทโฟนทุกครั้งที่หลานอารมณ์แปรปรวนก็ยื่นมือถือให้เล่นจนติดบางวันเล่นตลอดทั้งวันแม้กินข้าวก็ไม่ยอมวางมือถือจนกลายเป็นถูก 3C ครอบงำนายแพทย์ฟู่ไอฉุนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาชี้แจงว่าการเกิดสายตาสั้นรุนแรงในเด็กมักมาจากความผิดปกติทางพันธุกรรมผสมกับพฤติกรรมใช้สายตาที่ไม่เหมาะสมหากไม่รักษาในช่วงวัยเด็กจะไม่มีทางฟื้นคืนได้เลย ดังนั้นผู้ปกครองควรปลูกฝังนิสัยการใช้สายตาที่ถูกต้องตั้งแต่เล็กและอย่าปล่อยให้เทคโนโลยีกลายเป็นพี่เลี้ยงอัตโนมัติ วิธีป้องกันสายตาสั้นในเด็ก 5 ขั้นตอนสำคัญ 1. ตรวจสายตาเป็นประจำโดยเฉพาะหากครอบครัวมีประวัติสายตาสั้นรุนแรงควรเริ่มตรวจตั้งแต่ก่อนเข้าเรียน 2. ใช้สายตาอย่างถูกต้องนั่งอ่านหนังสือในท่าที่เหมาะสมรักษาระยะห่างที่เหมาะสมจำกัดเวลาใช้ 3C และจัดแสงสว่างให้เพียงพอ 3. ออกกำลังกายกลางแจ้งแสงธรรมชาติช่วยชะลอการยืดตัวของลูกตาควรให้เด็กออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างน้อยวันละ 2 ชั่วโมง 4. โภชนาการสมดุลอาหารที่มีวิตามิน A C E และสังกะสีรวมถึงโอเมก้า-3 เพื่อบำรุงจอประสาทตาและลดอาการตาแห้ง 5. สนับสนุนด้านจิตใจเข้าใจและให้กำลังใจหากเด็กมีสายตาสั้นรุนแรงพร้อมเสริมสร้างความรู้ด้านการถนอมสายตาให้เด็กดูแลตัวเองได้ คำถามที่คุณอาจสงสัย คุณคิดว่าเทคโนโลยีเป็นตัวช่วยหรือตัวทำลายต่อสุขภาพสายตาของเด็ก หรือคุณเคยสังเกตเห็นพฤติกรรมการใช้ 3C ของลูกๆของคุณไหม แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ เพราะการพูดคุยคือก้าวแรกที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กคนต่อไป